เข้าแถว
อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ อย่าเก่งนะโยมนะ นิมนต์กันไป กำไว้กำไว้อย่าเก่งอย่าเก่งเดี๋ยวขัด ถ้าเก่งเดี๋ยวมันขัดไง กูไม่ชอบตำรวจจราจรอย่างเดียว ว่าใช่ไอ้